คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ ใครที่บังเกิดใหม่ เขาจะอยากรับใช้ ตามองค์พระเยซู พระผู้ไถ่ให้รอดกระตือรือร้นอยากรู้นามพระทัยพระเยซูจะไม่อยู่เฉยเมื่อถูกเราภายในใจโดยพระเจ้า พระเจ้าปรารถนาให้เราพบพระองค์ จงค้นและเคาะสอบหาจะได้เจอชีวิตเปลี่ยนได้โดยสัมผัสถึงพระคุณ จึงบังเกิดใหม่ด้วยฤทธิ์พระวิญญาณ คนที่บังเกิดใหม่ เขาจะกระหายพระองค์ คงไม่ต้องใช้กำลัง เพื่อจะฉุดเขาไปเพราะเขาได้ซึ้งถึงพระคุณของพระเจ้า เมื่อเขาเปิดให้พระวิญญาณครอบครองใจ
สวัสดีครับ ขณะนี้ท่านกำลังเข้าสู่รายการดำเนินชีวิตฟังเสียงจากเบื้องบน โดยผู้ปกครองอาวุโสอาจารย์ ชวนพิศโกแวร์ วันนี้จะเป็นตอนเรื่องของวันคริสต์มาสของผู้สูงอายุที่เริ่มมีอายุมากขึ้นก็ต้องมีการดูแลหนุนจิตชูใจเร้าโลมใจลูกหลานก็ควรที่จะต้องดูแลในตอนนี้จะมีการแบ่งปันของอาจารย์ชวนพิศเชิญรับฟังและชม
ความหวัง เขาอยู่หลายปีทีเดียวนะอยู่มาหลายปี แล้ว คนชราชายชรานี้ชื่อซีเมียน ซีเมียน ไม่รู้ว่าภาษาไทยเรียกยังไงซีเมียนนะคะ ซีเมียนเป็น คนชรารักพระเจ้า แล้วพระองค์บอกกับซีเมียนว่า ท่านจะไม่ตาย จนกว่าได้เห็นพระกุมารที่จะบังเกิดจนกว่าจะได้เห็น พระมาซียา ผู้ปลดปล่อย จะมา ซีเมียนก็รอคอย รู้ไหมรอคอยกี่ปีมา จนถึงอายุ 200 ปี ซีเมียน 200 ปี แล้วก็พระวิญญาณบริสุทธิ์ เตือนสติว่าให้ไปที่วิหาร เพราะว่าพระกุมารจะได้เจอพระกุมาร เสร็จแล้วซีเมียนก็ไปที่วัด ที่วิหารของพระเจ้า แล้วก็พบกับโยเซฟกับมารี ที่ได้เอาพระกุมารมาถวาย ตามประเพณี ตาม บัญญัติของโมเสส เสร็จแล้วซีเมียนก็มีโอกาสอุ้ม นะพระกุมาร แล้วก็อธิษฐานขอบคุณพระเจ้าดีใจตื่นเต้นที่เห็นพระกุมารผู้ที่จะเป็นผู้ปลดปล่อยนะชนชาติอิสราเอลปลดปล่อยทั้งโลกแล้วซีเมียนก็มีการ เผยพระวจนะ กล่าวถึงการ สิ้นพระชนม์ของพระเยซูด้วย ซีเมียนรู้ว่า พระเยซูมาเพื่อที่จะเป็นพระผู้ช่วยให้รอดของโลก เขารอมาหลายสิบปีนะ เป็นร้อยอ่ะเป็นร้อยปี200 ปี มา จนกระทั่งได้เห็น พระกุมารซีเมียนบอกว่าถึงเวลาแล้วพระองค์เจ้าค่ะผมพร้อมแล้วที่จะจากโลกนี้ไป ซีเมียน ทำหน้าที่ของ ท่านเขาทำหน้าที่อะไร ทำหน้าที่ที่จะถวาย พระเยซูนะอธิษฐานถวายพระเยซูเหมือนกับที่โบสถ์เรามีเด็กนำมาถวายให้แก่พระเจ้า พระเจ้ามีเป้าหมาย มีวัตถุประสงค์สำหรับเราแต่ละคน ฉันก็ไม่เข้าใจทำไมพระองค์ต้องเอาอาจารย์วีรชัยไปก่อน แล้วทิ้งดิฉันอยู่ พระเจ้ามีวัตถุประสงค์ นะฮะ สำหรับเราแต่ละคนที่เราอยู่จนถึงวัยนี้ได้ เพราะว่าพระเจ้ามีวัตถุประสงค์ ให้เราแสวงหาและก็รู้ว่าน้ำพระทัยของพระองค์เจ้าสำหรับเราคืออะไร ในวัยนี้เรายังมีอะไรที่เราสามารถที่จะทำให้กับพระเยซูได้ แน่นอน ซีเมียนเขาทำอะไร ฉันเชื่อว่าเขา อยู่ในวิหารอธิษฐาน นะอยู่ในวิหารอธิษฐาน ทำพิธีต่างๆอยู่ในวิหาร สำหรับเราผู้สูงวัยเราสามารถที่จะใช้เวลาของเรา ทำอะไร อธิษฐานที่บ้าน เป็นงานที่ดีมากๆเหมาะสมมากสำหรับเราทั้งหลาย ดิฉันมีเวลาอยู่บ้าน ดิฉันก็ใช้เวลาที่จะอธิษฐาน ดิฉันก็ไม่อยากจะไปไหนเพราะว่าไม่มีอาจารย์วีรชัยอยู่ก็ไม่อยากจะไปที่ไหนไม่อยากจะไปช้อปปิ้งไม่อยากจะไปที่ไหนอยู่บ้านถ้าทำงานเสร็จก็กลับบ้านอธิษฐาน นะพี่น้องสามารถใช้เวลาอธิษฐานอธิษฐานเผื่อคนทั้งหลาย ที่ยังไม่รู้จักพระองค์นะยังมีอีกหลายคนที่กำลัง ทนทุกข์อยู่ทรมาน ไม่มีความสุข นะ ให้เราอธิษฐานเผื่อคนเหล่านั้น วิงวอนกับพระเจ้าสำหรับวิญญาณอีกหลายคนที่ยังไม่รู้จักพระเจ้า มีหญิงอีกคนหนึ่ง ชื่อแอนนา แอนนา ได้อยู่กับ สามีแค่7 ปีเอง แล้วก็สามีก็ จากไป อยู่กับพระเจ้า แอนนา อยู่รับใช้พระเจ้าอยู่ที่วิหารของพระเจ้า จนถึงอายุ 84 พระคัมภีร์บอกว่าแอนนาเป็นหญิงชรามาก 84 ชราไหม ฉันขณะอายุ 75 ยังรู้สึกชราเลยอะ ชราหมายความว่าฉันยังต้องใช้ไม้เท้าแล้วอะนะเพราะว่ากระดูกมันเสื่อม ข้อมันเสื่อม มันเวลาผ่านไปแล้วนะ ร่างกายของเราแต่ใจมันไม่ชราใจยังสาวเหมือนเดิม นะใจยังมีกำลัง มีความรู้สึกดีอยู่นะยังรู้สึกอายุยังน้อยอยู่ ยังสามารถที่จะทำอะไรต่ออะไรอีกได้มากเหมือนกัน แอนนาไม่ยอมละทิ้งวิหารของพระเจ้า อยู่ที่วิหารทำอะไร อธิษฐาน ถือศีลอดอาหาร แอนนาก็รอคอยเหมือนกันเช่นกัน รอมาหลายปี สามีตายเป็น
ครับ ท่านผู้ฟังได้ฟังการแบ่งปันหนุนใจ ในวันคริสต์มาสสำหรับผู้สูงอายุพ่อแม่ของเรา ในสุภาษิต ในตั้งแต่บทที่1มีหลายตอนด้วยกัน ที่พระคำที่จะทำให้เราเข้าใจในการดำเนินชีวิตเราต้องดูแลพ่อแม่อย่าทอดทิ้งเมื่อนางแก่ ลูกเอ๋ยจงฟังคำสั่งสอนของพ่อเจ้าและอย่าทิ้งคำสอนของแม่เจ้า โอ้ลูกแม่เอ๋ยโอ้ลูกแม่แห่งท้องแม่เอ๋ยโอ้ลูกแห่งคำปฏิญาณของแม่เอ๋ยนี่คือถ้อยคำที่อยู่ในสุภาษิต บอกไว้หลายตอนว่าเราจะต้องดูแลผู้สูงอายุคือพ่อแม่ของเราพี่ป้าน้าอาไม่ใช่เราไปทอดทิ้งเพราะวันหนึ่งชีวิตเราจะเป็นอย่างนั้นหรือไม่จึงเป็นสิ่งที่เราต้องเรียนรู้และเข้าใจผู้สูงอายุก็คือผู้ที่ อีกไม่นานนักเขาอาจจะต้องจากเราไปวันใดก็ได้ที่เราจะไม่รู้จงเล้าโลมใจหนุนใจท่านดูแลท่านโดยเฉพาะผู้ที่เป็นบุตร